คุณผู้ชมเข้าสู่ช่องขุมทรัพย์พญานาคเพจอีสานนิวเพจขุมทรัพย์พญานาค วันนี้ได้เอา ปัจจัยมาถวายหลวงปู่สวงรายชื่อที่ เอฟ ซี ร่วมสร้างถนนถวายหลวงปู่สวง แล้วก็จะเอาเหรียญหลวงปู่สวงไป ให้ เอฟ ซี ได้บูชาต่อนะครับ เพื่อจะทำถนนนี้ให้เสร็จนะครับ เดี๋ยวจะได้เริ่มทำแล้วทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะเอาปัจจัยมาไหว้หลวงปู่สวง และก็รายชื่อที่ เอฟ ซี ร่วมบุญนะครับ มาถวายหลวงปู่ให้พิทักษ์จุดธูป แล้วก็คณะกันเป็ดมาไหว้หลวงปู่ที่ ที่นี่นะครับทุกคนนะครับ เดี๋ยวขอให้ทุกคนสาธุพิมพ์คำว่าสาธุทุกคน ถ้าใครเห็นคลิปนี้ขอให้พิมพ์สาธุนะครับ ร่วมบุญด้วยกันนะครับ โดยการกดสาธุกดแชร์กดไลค์กำลังใจกันด้วยนะครับ สาธุครับผมเดี๋ยวตามไปร่วม ถวายพร้อมกันเลยครับผม จุงกะสวัสดีคุณผู้ชมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องขุมทรัพย์พญานาคเพจอีสานนิวเพจขุมทรัพย์พญานาคนะครับ ขุมทรัพย์พญานาควันนี้นะครับ มาตามเลขมงคลหลวงปู่สวงถวาย ปัจจัยทำถนนหลวงปู่นะครับ วันนี้ก็พอดีที่กระท่อมนะครับ คนเยอะนะครับ ก็ไม่มีจังหวะขึ้นไปได้นะครับเจ้าของกระท่อมต้องมาทำที่ศาลาแทนนี่ก็ได้นะ เอฟ ซี นะครับ เดี๋ยวเรานี่กำลังพิทักษ์กำลังจุดธูปบอก เอฟ ซี นะครับที่มีรายชื่อใครที่ร่วมสร้างถนนอย่าลืมกดสาธุด้วยนะครับ ขอสาธุด้วยนะครับ ทุกคนใครที่มีชื่อทำถนนเยอะนะครับ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตนะโมโพธิสัตโตมหาคุโนมหิสิโกมหาลาโภอหังปูเชมิสิทธิลาโภนิรันตรังพุทธังสิทธิธัมมังสิทธิสังฆังสิทธิ อริยะองค์สวงสัมปันโนอิติปิโสนะโมพุทธายะอิสวาสุติมหาบันดาลสัจจังประสิทธิเมสาธุสาธุคุณครูบาอาจารย์เราเอาสวงเอ้ยคนเจ้าบัน เบิกหมกเบิกมัดเบิกเราได้เราเอาบานปรับได้เราเอาบานโจรนังระสอบโกนเจ้านี่ก็ บานปัตตุปัจจัยหมอคลาเฮ้ยนังนี่บานติบานเจริญก็นังบานเธอเอาเราเอาคืนนังบานเธอเราเอาดิ่ง บานเบิกเราเบิก เปิดโชคเปิดลาภเปิดหน้าที่การงานการค้าการขายเปิดทาง ที่สว่างสวัยโกนเจ้าได้บานมืดมิดมัวก็เราเอาไว้บานเบิกเรา แล้วก็บานโยปล่อยเรียนนี่ก็ ยังบานโยมถวายลูกเอาแต่ถ้าบานติบานเจริญอย่างนั้นก็ต้องสู้เธอจะในรูดเราเอา เราเอาต้องเบิกไว้รูดเด้อเรานี่ เปิดสตางค์เจริญเด้อเรา
สาธุ สวัสดีครับพี่ทัศน์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับวันนี้ก็สาธุพี่ทัศน์ นะครับ เป็น เลขมงคลวันนี้นะครับไม่ตกก็คือ พี่ทัศน์ถวายหลวงปู่นะครับ ปัจจัย ทำถนนหลวงปู่แล้วก็มาขอเอารายชื่อมาให้หลวงปู่ถวายหลวงปู่เลยเนาะ พี่ทัศน์เปิดรายชื่อดูนิดหนึ่งแต่เราไม่ได้อ่านนะเพราะเยอะ นะครับ เดี๋ยว เอฟ ซี ว่ารายชื่อใส่ไว้เพื่อติดไว้ว่าวนะทุกคน สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามและรับชมนะครับ ในเพจ
อันนี้ก็สาธุละเด้อกดจากบันถวายชมอเด็กกี้เนี่ยเธอ
ขุมทรัพย์พญานาคเพจอีส
จุย เธอจุยเธอเปล่าเนี่ยก็รอบันมือบันกวนนี่
ให้ให้หลวงปู่ได้ดูนะครับ ชื่อ
นะอะไรก็เราอ้อยโชคอ้อยเรียบอ้อยปวดกี่ได้บานจุย
หันหันหันชื่อชื่อมาให้ เอฟ ซี ได้ดูนิดๆหน่อยๆครับแวบๆนะครับ
ไม่เป็น
เยอะมันเยอะ
ครับ
มีสามแผ่นเนาะ
ครับ
อันนี้ชื่อก็คือไว้ติดว่าวนะครับ ขึ้นว่าวหลังจากที่เรา ทำถนนเสร็จ ทำถนนเสร็จจะขึ้นว่าวถวายว่าวใหญ่ที่สุดขอให้หลวงปู่นะครับ
ครับผม
ปัจจัยใส่มาถวายหลวงปู่นะครับ ก็ขั้นห้าขั้นแปด ก็ <coughs> ต้องขอบคุณ เอฟ ซี พี่ทัดไอพร เอฟ ซี ที่
ครับอันนี้ก็ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่ได้ช่วยบูรณะสถานถนนหนทางของหลวงปู่ที่ได้ ความฝันก็ อันนี้ก็ต้องทำต่อต่อไป สู้ต่อไป เอฟ ซี ก็ช่วยอุดหนุนช่วยสนับสนุนช่วยสร้างบุญสร้างกุศล ทำถนนหนทางให้หลวงปู่ ได้มากได้น้อยก็ต้องทำ
ครับ
ได้เท่าไรก็เอาเท่านั้นอันนี้ก็อาศัย เอฟ ซี ที่ดูชม คลิปในวันนี้ก็ขอให้ท่าน ได้ก็ได้ บูชาเหรียญเป็นที่ระลึกไปแล้วก็ขอให้ท่าน ร่ำรวยร่ำรวยเปิดโชคเปิดลาภเปิดหน้าที่การงานเปิดทาง สว่างไสวเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยหลวงปู่ปกปักรักษาคุ้มแบรนคุ้มครองที่เราได้ช่วยสร้างถนนหนทาง
ครับ
ของหลวงปู่ อันนี้ก็
ครับ
จะให้เสร็จ ไม่เสร็จก็อยู่ที่ เอฟ ซี ทุกคนแล้วก็อยู่ที่หลวงปู่จะโปรดปราน โชคลาภในงวดนี้อีกต่อไปอันนี้ก็ได้ประมาณเท่านี้ก็ต้องทำก่อน
ครับเราเริ่มทำตั้งแต่
ครับเริ่มทำก่อน
เริ่มทำก่อนได้มากน้อยทำมากได้น้อยทำน้อย
ครับ
แต่ย้ำว่าถ้าถนนนี้สำเร็จก็จะมีการฉลองถนนอยู่ครับ คุณผู้ชมนะครับรอเอานะครับรอดู อ่า เหรียญก็น่าจะมีอยู่ไม่เยอะนะครับแต่ว่า <coughs> มีเลขมงคลให้ เอฟ ซี ดู คุณพิทัศน์
อันนี้เลขมงคลก็คือตัวตัวตัวเก่ากลองเก่า
ตัวเดิมบ่ กลองเก่าเลยบ่
ครับตัวเดิมกลองเก่าตัวเก่า ก็คือห้าเจ็ดหกแล้วก็สี่หนึ่งศูนย์
ช่วย เอฟ ซี ได้ดูเพื่อ เอฟ ซี ไปจับลอตเตอรี่ไว้เพื่อได้รางวัลมาทำถนนกับหลวงปู่ก็ได้ครับ
เดี๋ยว อันนี้ชัดไหมน้อง
ชัดไหมเนาะเอฟ เอฟอยู่ที่นี่นะเดี๋ยวไปไปส่งดูให้ เอฟ ซี เดี๋ยวขออนุญาต
อันนี้ต้องจับเผื่อเหรียญมันร่วง
เออต้องเรียนล่วงด้วยนะครับอ่ะ เดี๋ยวขยับกล้องไปใกล้ๆหน่อย อ่าโอเคจะบาเช่น
โอ้ คุณทัดปิดจมูกทำไมเนาะพอดีผมแพ้
เออ เอา
ฝันทูบ
อ่านั่งก็ได้ไปทำไปเลยอ่านั่นแหละได้อยู่ ใครที่เคยบูชาสร้างถนนนะครับคุณพิมพ์สาธุนะครับแอดได้เอามาให้แล้วนะครับพิมพ์คำว่าสาธุด้วยใครที่ร่วมบุญนะครับสาธุให้รับรู้หลวงปู่รับรู้นะครับพิมพ์คำว่าสาธุพิมพ์ไม่เป็นก็ไม่เป็นไรพิมพ์พิมพ์ไม่เป็นพิมพ์คำว่าเก้าให้ก้าวหน้าก้าวหลังพิมพ์ว่าเลขเก้าก็ได้ครับพิมพ์มาได้เลยนะครับเพราะพิมพ์เก้าเลยนะครับทุกคนนะครับ
อันนี้ อันนี้เลข
ให้ก้าวหน้าก้าวหลัง
เลขหลังเหรียญเด้อไม่ใช่เลขฝันผมเรียกเลขทำถนนสร้างถนน
นะครับอ่า เอฟ ซี เลขทำถนนนะครับทุกคน
จำได้เนาะก็คืออันนี้มาจากไหนห้าเจ็ดหกมาจากไหนสี่หนึ่งศูนย์มาจากไหนแปดสองมาจากไหนคือระยะทางแปดสิบสองตารางเมตรคูณด้วยห้าเท่ากับสี่ร้อยสิบตารางเมตรแล้วก็ผมวัดกับเชือกคือเชือกเนาะผมจะวัดตารางวาได้ห้าสิบเจ็ดเอ้ยได้เจ็ดสิบหกแล้วก็คูณด้วยห้าก็คือห้าเจ็ดหก
ครับ
ผมจะตีเป็นตัวเลขหมด
เดี๋ยวขออนุญาตเช็คเสียงก่อนพี่ทัดเสียงมีหรือเปล่าไม่รู้นะเมื่อวานเสียงไม่มีแต่ขออภัยคุณผู้ชมนะครับใช้ไมค์นอกสมัครเสียงมันไม่ได้เช็คเสียงไม่มีก็มีนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเช็คเสียงนิดนึงนะครับ
ข้างในก็มีเหรียญเด้อ เอฟ ซี นี่
ขุนแผนหลวงปู่สวงพี่ทัดดียังไงนะเดี๋ยวเรา
ครับ ขุนแผน
เอฟ ซี ฟังนิดนึงครับ
อ๋อขุนแผนหลวงปู่ก็คือการค้าการขายหน้าที่การงานการค้าการขายธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ขุนแผนไม่ใช่แต่ไออะไรนะเขาเรียกอะไรขุนแผนไม่ใช่แต่มหานิยมคือมหานิยมการเวลาเราพูดค้าขายเวลาเราทำธุรธุรกิจอะไรเขาก็จะมั่นใจเชื่อใจของเราที่เราพูดไปแต่อย่าอย่าไปโกหกเขานะต้องพูดความจริงว่าเออจะทำอะไรยังไงลงทุนยังไงก็คือขุนแผนขุนแผนในช่วยได้บางคนก็ว่าเอ๊ะบูชาขุนแผนมาแล้วยังไม่ถูกหวยอันนี้ก็อยู่อยู่ที่เราบางทีก็เลขซื้อไปคือบางทีเราไม่ชอบบางทีเราก็ชอบก็อยู่ที่เราซื้อด้วย
อยู่ที่ดวงเนาะ
ครับ
วาสนายังไม่ถูก
ก็ต้องต้องรอหลวงปู่ไปเรื่อยๆครับเพราะขุนแผนอยู่กับตัวเราเราต้องรู้จักปฏิบัติอันดับแรกก็คือก่อนที่เราจะได้เหรียญไปเราต้องทำขันห้าขันแปดทำขันห้าขันแปดแบบง่ายๆก็คือแบบนี้
ครับ
ง่ายๆแบบนี้จะเป็นแบบนี้หมากพลูกรวยสิบสามแล้วก็ธูปสามเทียนสองบุหรี่สองนั่นแหละขันห้าขันแปดก็คือสิบสามเท่ากับขันห้าขันแปดห้ากับแปดนี่แหละขันห้าขันแปดแล้วก็ถ้าทำไม่ได้ไม่เป็นเราเอาผ้าขาวพื้นหนึ่งไว้ข้างล่างแล้วก็เอาธูปห้าดอกเทียนแปด เทียนแปดเอ้ยธูป แปดแปดดอกเทียน ห้าเล่มเนาะ ภาษาเขมรเราพูดก็เตื้อรุนรึซึ ก็เท่ากับห้ากับแปด หรือเราเอาเป็นคู่ก็ได้เทียนห้าคู่ธูป แปดคู่เท่ากับสิบหก ก็เป็นกันห้ากันแปด ก็วางไว้ในพาน แล้วนิมนต์หลวงปู่ หลวงปู่นิมนต์หลวงปู่มา ดูแลอยู่กับลูกหลาน มาดูแลปกปักรักษาคุ้มครองดูแลการค้าการขายอะไรก็ว่าไป ครับนั่นแหละคือการ นิมนต์หลวงปู่ไปอยู่กับลูกหลานก็คือเราได้เหรียญแล้วเราต้องนิมนต์หลวงปู่ ไม่ใช่ว่าได้เหรียญแล้วไม่ได้นิมนต์หลวงปู่ก็เหมือนเราถือสิ่งของต่างๆเราต้องนิมนต์หลวงปู่อยู่ด้วย
อธิษฐานจิต
ครับ
คือขุนแผนองค์นี้ก็คือมีมวลสาร <coughs> เยอะมากมาจาก มาจาก กสิณไฟหลวงปู่นะครับ คุณผู้ชมใครที่มีรายชื่อที่เคยบูชาเหรียญหลวงปู่ให้พิมพ์สาธุนะครับอภิทัศน์เอาไม้ใส่ในถุงเสื้อเลย
ใหม่นี้นะพี่
ครับแล้วก็ ชื่ออธิษฐานจิตโอยพรชื่อ เอฟ ซี ที่ <coughs> เปิดชื่อเอาชื่ออธิษฐานจิตให้ เอฟ ซี นะครับบอกหลวงปู่นี่เหมือนเมื่อกี้นี่เดี๋ยวผมบอกนะครับ
โอ้สาธุสาธุเราเอ้ยคนเจ้าบ้านในบ้านบูชาเรียนจุยเธอทนอนเลยก็
หันมาทาง
ชมกเดลังนี่เดี๋ยวเราเอามืออ่านก็ต้องปี
ให้หลวงปู่อ่านด้วย
นี่ตะดอลมันคอยเรา อ้อยปวดกีอ้อยเธอซีรัวซีเมียนบ้านกึดไอ้บ้านตามจัดปรารถนา เธอไตบ้านเจริญเธอเจริญบ้านเจริญหน่อยเวรุเปล่าเด้อเรา บ่เจ้าคนเจ้าทรบรักรู้อัดรู้สตางนาเตนางบ้านคอยเราช่วยฟัง
ใครที่เคยรับ เคยทำถนนก็พิมพ์สาธุด้วยนะครับ
ก็ ขอให้
หันไหม
หลวงปู่ให้พร
ให้เลข เอฟ ซี ด้วยนะครับ
ครับ ท่านที่ บูชาเหรียญไปแล้วก็ขอให้ท่านอยู่ดีมีสุขร่ำรวยเงินทองคิดสิ่งใดสมคำปรารถนาหลวงปู่ปกปักรักษาคุ้มครองดูแลมีโชคลาภร่ำรวยการค้าการขายเจริญรุ่งเรือง ด้วยการบูชาเหรียญรุ่น
ขุนแผน
ขุนแผน
รุ่นแรก
ไม่ใช่ว่าขุนแผนคนรักคนหลงก็คือมันก็ผสมกันหมดแหละแล้วก็มวลสารก็จะมีจีวร ที่ผมเอาไป ผสมกับขี้เถ้า แล้วก็ผมขุดได้ก้อนหนึ่งขนาดนี้ แล้วเอาไปไอ้คนเอาไปก็คือลงทาง
ครับเปิดให้ดูนิดนึง มีคุณแผนเปิดให้ดูสักองค์หนึ่งก่อนเดียว เอฟ ซี ยังไม่เคยเห็นคลิปอาจจะรู้ว่าขุนแผนแบบไหนนะครับ รับรองนะครับมวลสารร้อยแปดแล้วก็
ขุนแผนจะเป็นแบบนี้กล่องแล้วก็เปิดข้างในก็จะมีบาร์โค้ด
บาร์โค้ดนะครับทุกคน หมดแล้วหมดเลยนะครับไม่น่าจะมีเยอะนะครับเพราะว่าเอาไว้สร้างถนนโดยเฉพาะ
ไม่เยอะครับก็ประมาณ
คุณพี่วันเพ็ญสาธุด้วยครับ ท่านใดที่ยังไม่สาธุนะครับก็
ขุนแผนจะเป็นแบบนี้ครับ
ให้ดูชัดๆ
อย่าตกเด้อหลวงปู่
เดี๋ยวค่อยดูใกล้ๆเลยโจเลย
ขุนแผนเป็นแบบนี้ แล้วองค์ที่ผมเอาออกมาจะมีบาร์โค้ดว่าตัวไหน
มองเห็นไหมนี่
เห็นไหมครับ อ๋อบาร์โค้ดจะเห็นอยู่อยู่อยู่หัวแม่โป้งผม
พี่ทัดเอาลงนิดนึงลงล่างนิดนึงเออนั่นแหละ เอฟ ซี ช่วยช่วยดูบาร์โค้ดให้หน่อยนะครับขยายเลยทาง YouTube
อ๋อบาร์โค้ดจะอยู่
เออด้านนี้ใช่ไหม
ตรงนี้ครับ
ทำไมเนื้อสวยจังเลยหอมมากเลย นะครับ รูปเลขอะไรเนี่ย <coughs> มองไม่เห็นต้องถ่ายขยายดูนะครับ
มหามหานิยมแล้วก็การค้าการขายก็คือ เรียกทรัพย์ เรียก
เรียกทรัพย์ด้วย
สิ่งของที่เรา ค้าขายก็คือเรียกขายก็คือเรียกทรัพย์เหมือนกัน
ค่าทรัพย์เหมือนกัน
เดี๋ยวผมดูเนาะผมดูเนาะ
ครับพี่ทัดดูให้หน่อย เอฟ ซี เผื่อมีเลขตรงกับกล่องมงคลหลวงปู่
โอ้ยทำไมงินสูง
มีแต่คนตาดี
พี่ทำไมงินสูงเลยเนี่ย
ต้องถ่ายขยายเอาก็ได้
สี่ สี่ สี่ห้าสอง
อ่ะครับขยายไปส่องดูเลยขยายดูเลย ไปส่องดูเลยส่อง ผมขยายแล้ว <coughs> ชัดไหม
โอ้ไกลเกิน
ตั้งห่างก็ได้
อันนี้เลขเขมรประมาณไม่ออกเด้อ โอ้ไม่ใช่พี่
เดี๋ยว
แปด
เดี๋ยวจดให้นะครับคุณผู้ชม
<laughs> เป็นเยอะมันสั้นนะพี่
เดี๋ยวคนดูเป็ดอะไร
ผมว่าแปดหนึ่งสองหรือแปดศูนย์สองนี่แหละ
อยู่ด้านหลังด้านหน้าพี่ครับ
ครับข้างล่างข้างหน้าจะเป็นตัวเขมร
โอ้มันขยายใหญ่ก็เลยมองยาก
ขยายใหญ่เกิน เห็นไหม
มันก็แปดศูนย์สองมั้งเนี่ย
ครับผมว่าแปดศูนย์สองนั่นแหละ เราค่อยแคปหน้าจอให้ เอฟ ซี ได้ดู
กล้องไม่ชัด เอฟ ซี จะว่ากันเด้อนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครบูชาอยากได้เลขต้องบูชาเอาไปดีกว่า ดวงใครดวงมันนะครับ เอฟ ซี เนาะ
ไม่คือ เอฟ ซี อยากได้ดูตัวโชว์พี่ตัวโชว์บางทีหลวงปู่จะให้กับตัวนี้
อืมเดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวเอฟจะส่งให้ดู แคปหน้าจอนะครับแคปไปขยายนะครับทุกคนแคปนะครับ ขุนแผน แคปหน้าจอไว้ขยายนะครับ นายอยู่ตรงไหนพี่อยู่ตรงล่างนี่เนาะ
นี่ตูดที่ตรงตูดเนี่ย
ตรงตูดอ๋อตรงก้นนะ
ครับตูด ตูด
อ่ะ
ตะปู
ข้างล่างนี่นะ
ครับ
อ๋อนี่ เอฟ ซี เดียวแอดจะขยายกล้องให้ดูนะ ใครเห็นตัวไหนพิมพ์มาด้วยนะครับ อ่าชัดจะบาเชงเลยทีนี้อ่ะ
อ่า
พิมพ์ให้หน่อย เอฟ ซี พิมพ์ให้หน่อย
แปดศูนย์สองใช่ไหม
ไม่แน่ใจว่าแปดศูนย์สองหรือเปล่า
หรือแปด ผมว่าแปดศูนย์สอง
กล้องทางนี้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เอฟ ซี เห็นตัวไหนพิมพ์ให้หน่อยนะจ๊ะ พิมพ์แบ่งปันกันนะครับ อ่ะ แอดขยายและพิมพ์ให้หน่อยครับผม อ่าไม่เห็นใครพิมพ์มาสักคนเลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวแอดมาให้ดูแล้วไม่มีใครพิมพ์แล้วไปแล้ว อ่ะพี่ทัดเก็บ เพราะ กล้องแอดมันลายหมดแล้ว
เดี๋ยวผมถ่าย
ก็สาธุเด้อนะครับทุกคนนะครับที่ ร่วมอนุโมทนาสาธุสร้างถนน คือตั้งใจว่าเป็นความฝันนะครับอะไรที่หลวงปู่สวงท่านอยากให้ทำเราก็จะมา มาเข้าฝันพิทัศน์นะครับก็ยังไงก็มาเข้าฝันแล้วยังไงก็ต้องทำให้สำเร็จ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับติดตามทางช่องหรือทางเพจขุมทรัพย์พญานาคนะครับเพจอีสานนิวของเรานี่ครับ ติดตามไปเรื่อยๆนะครับ แล้วมีใครที่ยังไม่ได้เรียนและตกหล่นก็โทรมาแอดให้ได้เลยแอดคลิปนี้นะครับ มีเครื่องหนึ่งที่จะทำเป็นคลิปให้ เอฟ ซี นะครับรอดูคลิป บางทีบอกว่าเบอร์โทรอย่างไรเดี๋ยวรอดูคลิปนะครับจะมีเบอร์โทรลงให้เด้อนะครับแล้วโทรมาตามแอดได้เลยนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้รับเหรียญก็โทรมาได้เลยนะครับ ถ้าใครจองแล้วเออถ้าใครจองแล้วให้เก็บเงินปลายทางไม่มีนะครับไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับเพราะว่า ไม่ได้ทำ ซี โอ ดี นะครับคุณผู้ชมนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้นะครับ ถ้า ทำถนนยังไงก็ได้ทุกคนนะครับถ้าใครไม่ได้โทรมาเดี๋ยวแอดจะส่งให้ จนได้นะครับทุกคนนะครับ ขอฝาก เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่ติดตามและรับชม นะครับเป็น พิทักษ์กำลังจดจ้องเลขอย่างเดียวนะครับไม่มั่นใจอยากได้ให้ เอฟ ซี ได้ชม
ผมว่าสี่สี่สองนะพี่เนี่ย
สี่สี่สองบ่
ครับ